สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่เจโร่สารโรบุญรอดครับ
ผมพี่เจนิกครับ ณัฐชัยพัชรวรเศรษฐ์นะฮะ
แน่นอนฮะ
ครับทุกท่านเข้าสู่รายการ
พี่น้องตะลอนเพลงนะครับตอนนี้เราฮะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
ได้ยินเสียงพี่พาเรียกลำ
ไป
ไอ้ครับวันนี้เราสองพี่น้องครับมาอยู่กันที่นะครับพิธีไหว้ครูครับบ้านที่อะไรครับ
บ้านพี่นุจรีศรีราชานะครับวันนี้เราอยู่กันที่สายไหม
ซอย10นะครับผมวันนี้จัดเต็มเลยครับวันนี้บรรดาเหล่าศิลปินนะครับที่มีความเชื่อและเคารพในเรื่องของคุณครูบาอาจารย์นะครับก็จะมาอยู่ที่นี่
ถูกต้องฮะวันนี้นะกิจกรรมดีๆนะครับมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการครอบครู
ครับ
รวมถึงตอนนี้ณตอนนี้กำลังครอบครูกันอยู่นะครับแต่ว่าตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่8 โมงเช้าเลย
ใช่ครับเราเนี่ยมาถึงตั้งแต่ตี 4แล้วนะฮะเราจอดรถเซตฉากอยู่
เรามานั่งเซ็ตกล้องกันตั้งแต่จะบ้าแล้ว
คือมาเพื่อรอพิธีเลยเพราะเลยตอนนี้เริ่มครอบครัวแล้ว
ครอบครูแล้ว
เมื่อสักครู่นี้พี่นุจรีกับพี่ไรพลพี่ชัย
พี่เหินฟ้ามาลายเงินนะครับครอบไปเรียบร้อยแล้ว
ครับแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญนะครับเข้ามานะครับสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกพูดคุยทักทายแล้วก็เรื่องผลการต่างๆด้วย
ตอนนี้ถาม
ครับผม
แกร้อนไหม
มากอ่ะ
โอ้โหอย่าใช้คำว่าร้อนมาก
ไปฮะ
ร้อนร้อน
โอเคร้อนได้เลยครับเพื่องานที่ดีถ้าออกมาแล้วโอเคนะจัดเต็มเลยอยู่แล้ว
หน้าตาสองคนทำไมแดง
ทำไมฮะ
ตะโกนดังฮะ
อ๋อนึกว่าเมาไม่ใช่แล้วฮะโอเควันนี้เป็นงานดีครับเป็นเรื่องดีด้วยถือว่าเป็นหนึ่งวันที่มีความเป็นสิริมงคลของพี่นุชลีเสียชาแล้วก็เราบรรดาศิลปิน
นะครับจะต้องมีครูอยู่ใน นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแก่หรือว่าจะเป็นองค์เท้า พระพิฆเนศนะครับเราก็ต้องบูชานะครับถ้าเขาบอกว่าศิลปินเนี่ยแต่ละคนแต่ละท่านถ้าท่านใดที่มีเศียรพ่อแก่อยู่ในบ้านหรือว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศเองก็ดีจะต้องจัดพิธีไหว้ครูนะครับประจำปีทุกๆปี ไม่
ปีนี้ไปมาสองงานแล้วผมอะ
สองงานแล้วไม่งานแรกงานใครง
านพ่อผมอะ
ไม่
โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนะครับเอาเจ้าของงานก่อนนะ
เดี๋ยวไปคุยกับพี่นุจรีกับพี่เหินฟ้าถือว่าเป็นพ่องานแม่งานในวันนี้
โอเคครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไล่นะครับสัมภาษณ์ในเรื่องของเหล่าบรรดาศิลปินที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับพี่นุจรีของเรา
ถูกต้อง
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอตามไปต่อข้างในเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับนะครับเจ้าภาพของงานแล้วนะครับอยู่กับพี่อะไรครับ
พี่นุจรีศรีราชาแล้วก็พี่สันผู้จัดการของพี่นุจรีครับ
ทักทายก็นิดนึงครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่นุชด้วยครับ เป็นแขกพิเศษด้วยอย่างนี้นะฮะโอเคสวัสดีพี่นุชด้วยครับ
สวัสดีค่ะ นุจรีศิลชานะคะ ก็วันนี้ได้จัด ไหว้ครูนะคะ ร่วมกับพี่สันสิงห์สกุลนะคะ แล้วก็ทีมงาน Extra House ซึ่ง ทีมงาน Extra House เนี้ยจะเป็นบริษัททำละครนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนสอนการแสดงให้น้องๆด้วย แต่นี่นุจรีศิลชาถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่สันสิงห์สกุลทำก็คือเป็นนักร้อง ศิลปินใน Extra House อะค่ะ
พี่สันครับ
ก็วันนี้นะครับก็ ปีหนึ่งเราได้จัดครั้งหนึ่งก็เปิดโอกาสให้กับศิลปินนักแสดงทีมงานหรือว่า ใครหลายๆคนที่บางทีอาจจะยังไม่เคยไปไหว้ครูที่ไหนหรือว่าไหว้แล้วแต่ปีนี้ยังไม่ได้ไหว้ก็มาไหว้ด้วยกันมาจัดพิธีทำพิธีบูชาครูด้วยกัน คือคนที่มาเนี่ย ทุกคน เป็นศิษย์ที่มีครูบาอาจารย์ด้วยกันทุกคนแหละเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้คนอื่นเขารู้ด้วยว่าเราก็แสดงออกในการที่จะไหว้ครู ก็เลยเชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านเนี่ยที่มาเนี่ยมาไหว้ครูร่วมกัน
ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องดีอีกวันหนึ่งนะครับนะก็ได้จัดขึ้นมาให้กับนะครับนะเพื่อนๆร่วมเกี่ยววงการเดียวกันนะครับแล้วก็ศิษย์มีครูทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องตลกทั้งหมดเลยได้มาร่วมงานที่นี่นะครับผมวันนี้ว่า
วันนี้เดี๋ยวต้องให้พี่สองคนนะครับขอบคุณแขกนะฮะที่มาร่วมงานในวันนี้กันก่อนนะผ่านรายการเราด้วยกับพี่น้องตะลอนเพลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่นุจรีก่อนดีกว่าขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับผม
ค่ะสำหรับนุจรีศิลชานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะ ทุกคนแล้วก็ช่องทีวีทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของธนบุรีวาไรตี้นะคะที่วันนี้มาอำนวยความสะดวกมา ถ่ายให้เราเก็บภาพให้เราให้ทุกคนได้ชมนะคะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆรวมทั้งถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อถึงก็นะคะไม่เป็นไรนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะและค่ะนะคะด้วยใจจริงของนุจรีศิลชาก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆเพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงผู้กำกับนะคะรวมทั้งแม่ครัวด้วยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณแขกไปถึงแม่ครัวเลยนะโอเคครับพี่สันแล้วครับ
ก็เช่นกันครับ ก็ขอบคุณแขกที่มาในงานนี้ทุกคนถึงแม้ว่าเราจะกล่าวถึงไม่กล่าวถึงกล่าวได้ครบไม่ครบก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ
น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับพี่สองท่านไม่ว่าจะเป็นพี่นุชแล้วก็พี่สันเนาะวันนี้ก็ถือว่าบางท่านถ้าเกิดจากท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ อาจจะไปต้อนรับทั่วถึงบ้างไม่ถึงว่าถือว่าคนวงการเดียวกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวไปที่
ด้านหลังเวทีอยากจะให้ทางรายการไปเก็บภาพไม่ว่าจะเป็นพี่อมพรแหวนเพชรพี่การกาลันแม่จิ๋มซาร่าสเตฟานบ้านนาพี่นิวมาวินอาสยามมาด้วยนะคะ
สเตฟานมาด้วยเหรอ กับ <laughs> น้องรักเลยนะเนี่ยโอเค
พี่นุจรีฝากอัลบั้มอัปเดตผลงานสักนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
ท่านที่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของพี่นุจรีครับเดี๋ยวฟังเลยฮะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็มีอัลบั้มซึ่งพี่สันเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะคะก็ชื่ออัลบั้มว่า Two in One ซึ่งในอัลบั้มนี้มี2ศิลปินในอัลบั้มเดียวรับรองว่าแฟนเพลงทุกท่านเนี่ยซื้อไปฟังแล้วคุ้มแน่นอนเพราะว่ามีนุจรีศิลชาพี่เหินฟ้ามาลัยเงินแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับบริษัทพรวิศวะโปรโมชั่นด้วยโดยคุณพ่อทวีปคงเทียนแล้วก็คุณแม่สมพรคงเทียนและที่สำคัญวันนี้ขอบคุณแฟนเพลงที่ยังคงให้กำลังใจนุจรีศิลชาแล้วก็ผอ.ใหญ่แห่งคลื่นธนบุรีวาไรตี้พี่บุญเลิศด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่นุจรีครับขอบคุณสันมากเลยครับเดี๋ยวให้พี่ทั้งสองต้อนรับแขกต่อเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตามข้างในเดี๋ยวตามไปขอบคุณครับ และนั่นนะครับคือพี่นุจรีและก็พี่สันนะครับซึ่งเป็นเจ้าของงาน
วันนี้เป็นแม่งานนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมบ้านพี่นุจรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บห้องนอนกัน
โอ้ย
เอาไม่ได้เหรอเก็บแล้ว
นะครับสำหรับรายการพี่น้องตะลอนเพลงของเราครับยังไม่หยุดแค่นี้ครับเพราะว่าวันนี้มีศิลปินมาเยอะ
มีมากมายเมื่อกี้แอบเห็นพี่อมรแบบ
แล้วทำไมต้องแอบอ่ะ
เรามาเข้าไปได้อะบ้านเขาใหญ่
คนเยอะมากอ่ะ
นะครับมีพี่อมรแบบเพชรสเตฟานบ้านนาแล้วเมื่อกี้ก็เคยนี้ได้ฟังเปล่าเคยฟังเพลงนี้เปล่า
ใครฮะ
ดอยเต่า
ใครร้องอ่ะ
นกแล
จริงดิ
วันนี้ก็มาด้วย
เฮ้ย
จริง
มาได้ไง
มาได้
ไม่อยู่แล้วอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอนะครับและที่แน่ครับเจอสเตฟานด้วยครับ มนุษย์ตัวลาย
พูดได้เดียวว่า งานไหนมีสเตฟาน
งานนั้น
แล้วไม่อยู่ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวตามต่อครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีศิลปินท่านไหนบ้างเดี๋ยวเราจะได้เชิญเข้ามาร่วมรายการกับรายการพี่น้องตะลอนเพลง
ให้กูรู้ว่ามึงมีอะไรกันนะ
ก็บอสเสื้อลายสก๊อตเป็นรูปหล่อ
เอาพร้อมไหมฮะพุ่งกลับไม่พอใจแล้ว
ยกโป้ค้าง
ไม่ต้องขึ้นเวทีก็ได้ครับหน้าข้างหน้าก็ได้ครับข้างล่างก็ได้ครับหรือเวทีสุดครับ
ให้เห็นว่านี่คือลูกศิษย์ ที่มางานวันเดียวกันแล้วมาเจออาจารย์
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจบอ
พีเจจังเว้
พีเจมิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอครับ
พีเจปรีไฟพีเจอัน
พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่พีเจแมนครับพีเจบารี่
พีเจเอค่ะ
พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนุ่มค่ะ
พีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
ถึงแบบนี้เป็นไง เมื่อกี้พาไปตะลอนเพลงมา
ไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
อิจฉาละสิอิจฉาละสิ
ใช่ ดูแล้วแบบอยากเป็นคนไปอยู่ตรงนั้นอยากเอาพีเจโรดคะกลับไป
แต่จริงๆแล้วแบบกิจกรรมวันนั้นนะครับมีความสุขมากนะฮะเพราะว่าพวกเราก็ได้มีโอกาสได้เข้าพิธีกันด้วย
ได้ครอบครัวกันด้วย
นะฮะแล้วก็บอกขอบคุณสำหรับพี่นุจรีศรีราชารวมไปถึงพี่สันสิงหกุลด้วยนะฮะที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี
ค่ะ
นะครับอาหารการกินนี่บอกได้เลยว่าจัดเต็มอ่ะ
นี่ชอบตรงนี้ว่างั้นเถอะ
โอ้โหไม่ได้เลยครับพอไปถึงนี่นะบอกโอ้โหน้องนิกอย่าเพิ่งถ่ายทำไมพี่กินข้าวก่อน
นั่นไงพูดเลยหิวข้าว
แต่ว่าด้วย ความสปิริตของพี่ไง
กินเลย
โอ้พี่ไม่ได้ครับผมต้องทำงานก่อน
นี่ดูเป็นคนดีเนาะขอปรบมือ
แต่จริงๆแล้วอ่ะหิว
<laughs> แต่เราต้องแบบว่านิดนึง
เราต้องทำงานเพราะว่า ตอนที่เราไปถึงมันก็ประมาณสักเกือบ11 โมงแล้วอ่ะพิธีเขาเริ่มไปแล้วไง
ก็ต้องแบบว่าพาคุณผู้ชมไปดูก่อนเนาะ
ใช่นะครับในงานเยอะกิจกรรมเยอะเลย
ยังไงก็ กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะ ก็จะมีการไหว้ครูนะครับแล้วก็มีเลี้ยงพระ
เลี้ยงพระด้วย
เลี้ยง เพลงพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลี้ยง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
ของใครบ้าง
ก็เป็นศิลปินนะฮะที่มาร่วมงานกันถามว่าทำไมถึงมีมินิคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ทำไมคะ
เพราะว่าเราเป็นการร้องเพลงถวายครู
อ๋อเป็นร้องเพลงถวายคร
เป็นร้องเพลง ให้พ่อแก่ฟังให้พี่กเนศฟังนี่
ู ก็มาสายนี้อยู่แล้วด้านบันเทิงอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องนะครับแต่ที่เห็นในภาพเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่านั่นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ส่วนเดียว
ของศิลปินที่เราไปสัมภาษณ์
โอ้โหเรียกได้ว่า
จริงๆมีเยอะ เยอะมาก
คูณเข้าไปอีก10 เท่าเลยทีเดียว
นะฮะก็คุยกันว่าคนไหนที่เราพอที่จะลากกระชากถูมาได้นะฮะ
ฉุนลากกระชากถูเลยทีเดียว
ลากกันมาเลยที่ไปถึงมาจับมือพี่มาสัมภาษณ์ให้ผมเลยดิอย่างนี้เลยแบบนักเลงเลย
เก่าเลย
ไม่ใช่
เก่ามาก
เข้าไป ก็ไปพูดกับเขาดีๆ
ไม่แก้ด้วย
ไปพูดกับเขาดีๆไปพูดกับเขาดีๆว่าพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับและอีกหนึ่งคนอันนี้ต้องพูดถึงหน่อยนะ
เอาไว้เต็มที่ ขอเชิญหน่อยเลย แล้วก็ เจอด้วยได้ข่าวมาเจอกับตัวแม่
เป็น พิธีกรรายการทีวีของเราด้วยนะฮะก็บอกได้เลยว่าเป็นพิธีกรคนเดียวที่ผมไม่อยากรู้จัก
ค่ะ
ในรายการทีวีของเราทั้งหมด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ารู้จักกับเขาแล้วเราจะโดนแฉ
โดนแฉแน่
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเขาเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเลย
ดี อ๋อเขาอยู่รายการไหนคะ
เขาอยู่ในรายการตัวแม่แฉบันเทิง
มีตัวแม่แล้ว
ต้องมีตัวลูกด้วย
ตกลงด้วย
แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวแม่คือใคร
ใครคะ
พี่จิ๋มซาร่าครับ
อ๋อ นี่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่จริงเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยทีเดียว
นี่ขนาดตอนที่ไปสัมภาษณ์นะ
ค่ะ
นี่แค่ไม่อยากจะรู้จักยังโดนซะเยอะเลย
โดนด้วย
อ่ะฮะ
เตรียมตัว
เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักแล้วก็คงจะไม่แพ้
ไม่เหลือ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปสัมภาษณ์พี่จิ๋มซาร่ามานะครับเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิง
อ่า ค่ะ
มีตัวแม่แล้วก็ต้องมีตัวลูก
ใช่ตัวลูกเป็นเจ้หนูเอง
เจนเหรอ
ใช่
อ๋อเจนนี่คือตัวลูกเลย
เจ้เป็นตัวลูกเลยค่ะเจบลลี่
เขาชื่ออะไรนะ บอลลี่
บอลลี่ค่ะ
ไม่ได้เวลาพูดชื่อบอลลี่เนี่ยคุณต้องมี accent
เอชน้อง
ต้องแบบบอลลี่
บอลลี่
พี่เชบอลลี่
โอ้ my god ยากจุงเบย
แล้วเธอต้องเห็นรายการเขาแต่ละเทปบอกได้เลยว่า จัดเต็ม
แซ่บ
ตากล้องผมต้องใส่แว่นอ่ะ
ทำไม
โอ้เพชรกระแทงตาเลย พี่จิ๋มก็มาเต็มอยู่แล้วบอลลี่ก็ไม่ยอมนะคะ
อ่า ไม่ได้ค่ะ
ใส่สั้นเสมอ
สั้นเสมอมาเลย
อะไรทีเดียว สั้นเสมอเลยสู้กับเจ๊เลยนะ
ก็เขาอยู่ในรายการแบบว่าตัวแม่แฉบันเทิง
แล้วก็หลังๆนี่เองทำอะไรต้องระวังนิดนึง
ทำไมอะคะ
ออกไปไหนกับพี่เจของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่เจยศหรือพี่เจไผ่เนี่ย
นี่ก็แซวไปเรื่อยไม่มีซะหน่อย
คุณต้องระวังนะถ้าบอลลี่เขารู้เนี่ยคุณโดนออกรายการแฉเลยนะ
น้องไม่เจบอลลี่เขามีน้องฝาแฝดอยู่แล้ว
อ๋อเขามีชื่อหยวนนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเจบอลลี่เขามีเด็กๆของเขา
อ๋อไม่เด็กในสังกัด
ใช่
อ๋อเขาชอบบุ๊กโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
แต่แฝดนั่นแหละชื่ออะไรไม่รู้คุณโบโบสักหน่อย
เขาชื่อบุ๊กโบ๊ทนะที่เป็นแบบ นายแบบของ
ในแบบของ
หนังสืออะไรนะ
อะไรนะ attitude
Attitude นะฮะที่แบบไปถอดเสื้อโชว์ซิกแพคกันนะ
อย่าลืมไป อย่างนี้เลยไม่
ไอ้ซิกแพคที่ใช้เอาปากกาดำมาเขียนนะ
จะบ้าเหรอน้องเขามีจริงๆน้องเขาฟิต
มีตรงไหนไปเที่ยวการมาแบบถอดเสื้อโชว์ไม่มีเลย
มี ดูมาแล้ว
นั่นไง
ล้อเล่น
นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมนะฮะเอของเราแอบดูของบุ๊กโบ๊ทมาแล้ว
ไม่ใช่แกด้วย อย่าเดี๋ยวน้องเขาเข้าใจผิด
ปลื้มไหมปลื้มไหม
น่ารัก
ไม่ปลื้มไหมพอถอดมาแบบมันล็อกมา
ปึ๊บโหยดูในรูปนี่แบบ คนเนี้ยเอาคนเนี้ย
อ๋อเหรอแต่ขอโทษเธอต้องไปตกกับหยวนแล้วล่ะ
ไม่ได้
หยวนกับบอนรี
พี่เจหยวนเขารู้กันพี่หยวนบอกว่าโอเครักน้อง
แต่ว่าเธออย่าไปยุ่งกับอีกคนหนึ่งนะ
ไม่ได้ใครคะ
พี่เจยศ
พี่เจเยอะคือพี่เจ้าของ
เดี๋ยวคุณไปยุ่งมากนะคุณจะโดนคนอื่นตบเอานะ
เขาเป็นคู่ยอๆค่ะอย่าเลย
ถูกต้อง แต่เราไม่บอกไงอันนี้โอ๊ยนี่รายการแฉใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ แผลเหรอเรากลับมาเรื่องเดิมกันดีกว่าเออ
นะครับอ่ะนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดนะครับของพี่น้องตะลอนเพลงของเรานะที่เราพาไปตะลอนกันที่บ้านที่สายไหมซอย 4
ค่ะ แต่ไม่ค่ะ
นะครับบ้านของพี่นุจรีศรีราชา
ต้องบอกว่า
เทปหน้าบอกได้เลยว่า exclusive มากมาย
exclusive สุดๆอยาก
คือเป็น ศิลปินในดวงใจพี่ด้วย
กระซิบบอกได้ไหมอ่ะ
เป็น ชื่อเป็นสัตว์อ่ะ
ต้องกระซิบหรือว่าบอกแล้วยัง
ชื่อเล่น เป็นสัตว์
ชื่อเล่นเป็นศักดิ์พี่นก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ปู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยากจุงเบยอ่ะ
โอ้มันยากตรงไหนเนี่ยเนี่ยเป็นศิลปินที่บอกได้เลยว่าแต่ละเพลงที่เขาออกร้องออกมาเนี่ยแบบพลังเสียงนี่
มีแบบแนว rocker ด้วยมี rocker song ด้วยมีหลากหลายแนว
เนี่ย พูดเลยดีกว่านะฮะเราพาไปนู่นเลย
พี่แม่ เอว
พาไปงานเปิดตัว
ค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดนะฮะจากพี่แมวจีรศักดิ์ปานพุ่ม
ค่ะ แอล หล่อเนาะ
นะฮะโอ้โหตอนนี้หล่อมากนะฮะ
ตัวจริงหล่อไหมคะหล่อมาก ยิ่งขอโทษนะเขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งหนุ่มดูหนุ่มอยู่ดี
คือพี่เขาเป็นคนรักษา
เอาแต่สุขภาพเนาะ
ตัวเองใช่เพราะว่านักร้องร็อกเนี่ยจะต้องแบบรักษาสุขภาพตัวเองเยอะๆเพราะว่าเราต้องใช้พลังเสียงเยอะแยะไง
แต่ดู เห็นถ่ายรูปมาดูหุ่นแล้วแบบ
บึกหล่อ
มากอ่ะ
พี่ชอบตรงที่เขามีหนวด
เนี่ยดูมีเสน่ห์เลยไว้บ้างใช่ไหม
เนี่ยพี่เลยไว้ไงแต่ว่าพี่ไว้ไม่เหมือนเขาเนี่ย
นั่นไง
นะครับเทปหน้าเราจะไปตะลอนกันนะฮะกับ
ค่ะ
การเปิดตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากพี่แมวจีรศักดิ์ปานพุ่มนะครับแล้วก็อย่าลืมรายการเราสองคนเทปหน้าจะเป็นใคร
พี่แมว ค่ะ ต้อง ค่ะ ไม่รู้อ่ะต้องรอดูเนาะ
อันนี้ ต้องรอดูแล้วเราจะไปตะลอนที่ไหนเราบอกแล้วว่าเราจะพาไปตะลอนกันที่งานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะฮะของพี่แมวจีรศักดิ์ปานพุ่ม
ค่ะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ติดตามได้หลากหลายช่องทางมากๆเลยอย่าลืมนะคะกับ
ครับผม
www.thonburi.tv แล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันของเรากับธนบุรี FM ด้วยค่ะ
วันนี้เราสองคนคงต้องจากลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในเทปหน้าดูซิว่ายังจะเป็นพีเจนิกอยู่หรือไม่
แล้วเป็นพีเจใช่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมากๆครับสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไม่ผิดใช่ไหมที่หวัง ว่าเธอจะกลับมา อยู่ตรงนี้ยังเดิมที่เก่า ตรงที่เราเคยกุมมือกันไว้ ยังมีเธอในหัวใจ มาวันนี้ที่เธอเลือกไป เป็นเพราะว่าเธอเจอใครที่ฝัน นั้นไม่อยู่เคียงข้างเธอ จะไม่วุ่นวายอะไร แค่ขอให้เธอเข้าใจ ว่าเธอคือคนนั้น เธอคือคนที่ฉันต้องการ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันนั้นยังรอเธอที่ฉันนั้นคิดเสมอ ว่าเธอจะกลับมา อาจผิดที่ฉันที่มันรักเธอเกินไป ที่มันไม่ยอมเข้าใจ ว่าต่อจากนี้เธอคงไม่กลับมา วันเวลาจะนานเท่าไหร ภาพเธอไม่เลือนลบไป จากใจ ยังคงเป็นอย่างเมื่อวาน จะไม่วุ่นวายอะไร แค่ขอให้เธอเข้าใจ ว่าเธอคือคนนั้น เธอคือคนที่ฉันต้องการ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันนั้นยังรอเธอที่ฉันนั้นคิดเสมอ ว่าเธอจะกลับมา อาจผิดที่ฉันที่มันรักเธอเกินไป ที่มันไม่ยอมเข้าใจ ว่าต่อจากนี้เธอคงไม่กลับมา ยอมทุกอย่างแม้ใครว่าดูงมงายฉันไม่สนใจ หากสิ่งที่ทำมันรั้งให้เธอไม่ไป มันรั้งให้ใจเธอหยุดลง ที่ตรงนี้ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันนั้นยังรอเธอที่ฉันนั้นคิดเสมอ ว่าเธอจะกลับมาอาจผิดที่ฉันที่มันรักเธอเกินไป ที่มันไม่ยอมเข้าใจ ว่าต่อจากนี้เธอคงไม่กลับมา ไม่ผิดใช่ไหมที่หวัง ว่าเธอจะกลับมา ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันนั้นยังรอเธอที่ฉันนั้นคิดเสมอ ว่าเธอจะกลับมา อาจผิดที่